เอาลุยเลย
เอาเลยนะครับเนาะ
ตับพี่ใหญ่บ่มีมันอย่าเกลียดนะคุณเนี่ยเสือก็มีนั่นเนี่ยเสือ
ตับมีบ่เนี่ย เอาอันอันอันอุ้ยอันนี้เสือตัวนี้พี่น้องไงนี่
ครับเสือ
ไม่ไม่
โอ้ย
โอ้ยตับโอ้ยเสือโอ
อุ้ย อุ้ย
เอ้ย้
ยยัง
ไม่
น้ำลายก็ตับเพิ่นมึงน่ะ
หลงเหลืออยู่พี่น้องโอ้ย
เอา ตับ
แดงเนี้ยจังหน่อย
โอ้
เอ
อ
อื
ม
โลนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพบกับจ่าชาติทุ่งกุลา channal ครับพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสมาทางอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับมาพบกับนี่
ครับเอียบแซ่บครับ ผู้ใด
พี่ไอ้เยียบแซ่บสวัสดีครับ
เอาอีกแล้วพี่น้องที่คิดฮอดพี่ไอ้ายนะครับเนาะกับพี่ไอ้ายเพิ่นมาเลยเด้อครับพี่น้องเนาะก็ขอบคุณ
บ่ต้องตามหา
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับที่ยังเป็นห่วงนะครับเนาะยังเป็นห่วงพี่น้องบางคน
ยังตามหาพี่ไอายอยู่
อ่า
ยังนำหานะครับเนาะ
มีมือนันจ่าชาติมาเนาะ
ครับ
มากินอยู่นี่เราตามหาพี่ไอายเลยบัดนี้
ตามหา
อ่า
คนมากินเสียบเนาะครับหาคนกินเสียบกินนัวคือพี่ไอ้หายากนะครับพี่น้องเนาะ เอา แจกข้าวไว้
มาแก่ข้าวอ่ะ
อ่า ก่อนจะแจกข้าวนะ
ก็ขออนุญาตแก่ข้าวเด้อในในจ่าชาติมาสุรินทร์เนาะ
อืม อืม เอ้า
โอ้
แม่นยี่ห้อนี้ป่ะพี่เนี่ย
เอากระต้อนรับท่านผู้มีเกียรติ
โอ
มีมีเกียรติหรือมี
้
อ่า
เกิบ
มีเกือบซะครับมัน
เอาก่อน
อืม
ดันตัวเองกันจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ครับเอามื้อนี้มีโอกาสได้ยกระดับเนาะครับพี่น้องเนาะ
ยกระดับเจ้าของ
จากสีขาวก็เป็นสีแดงๆหน่อยเนาะ
อ่าเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนสีจากมือ
เปลี่ยน
อ๋อมื้อนี้
ได้ไหมน้อง
สี
มื้อนี้เพิ่นทำงานเนี่ย
อ่า
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นมีเสิร์ฟเอง
อ่า
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาสำหรับจ่าชาติไม่ต้องเอาหลาย
เออบ่ต้องบ่หลาย น้ำบ่ต้อง
<laughs> ยกก่อนครับ
เออโยกก่อนเออ
ขนาดบอกว่าหลายด้วยนี่
อืม
เห็นปะขนาดบอกว่าหลาย
บอกบ่หลายคนละ
โอ้
อ่า
คือที่หวานนี่ดอกพี่ไอ
อืมก็เป็นเกียร์หลายเนาะครับเนาะ
พี่ไอพี่ไอจัดให้
ครับ
ขออนุญาตครับ
อืม เออ บ่าวหนงนอนเพิ่นตื่นบ่เนี่ย
เออของเจ้าของเอาหลายๆจะนอนกันไหมน้อง้
โอ
โอ
ขออนุญาตได้ไหมน้อง้
สปอร์บัญชีเอง
ครับ อื
อืม
อ
ครับอ่าลุยเลย
เอาเลยนะครับเนาะ เอา
อืมตับพี่ใหญ่บ่มีมันอย่าเกลียดนะ
ตับมีบ่เนี่ย อืม
โอ้
นี่แม่บ้านเพิ่นนำเสนอตัวนี้เจ้าชาติ
ครับ มีดบ่ครับเนี่ย
เมียนครับ
โอ้
ผมนึกว่าผมนึกว่าจะไม่กินแขว
อืมเดี๋ยวผมเอาเนื้อค้างมาก่อนเนี่ย
โอ้
เห็นว่าพี่น้องเนาะ อุ้ย
จัดเต็มเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขาใหญ่ๆ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีดไงก่อน ปาดเอาดูนะครับเนาะ
ปวดโอ้
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ครับข้าวเหนียวพี่น้อง
เอ้ย
มาเด้อมาเด้อโอ้
ข้าวเหนียว ผักมีหลายเนี่ย
วุ้นเนี่ยเสือก็มีนั่นเนี่ยเนื้อเสือ
เอาอันอันอันอุ้ยอันนี้เสือตัวนี้พี่น้องไงนี่
ครับเสือ
ไม่ไม่
โอ้ย
โอ้ย
โอ
อุ้ย
ตับนี่โอ้ยเสื
้ย
อุ้ย
อแล้วโอ
เอ้ย้
ย
ไม่
ไม่อีหยังนั่น
โอ้โหโอ้
โอ้ยโหพูดนะ
มีมีมีเสย
เอานี่
เอ
ป่ะ
ไม่
โอ้
อโอ้ญาติเพิ่นมามื้อนี้
โอ้ยาทำไมมีมีมันหน่อย
ไม่
อืม
อย่าพูดนะ
อืม
เอา
ของกินหน่อยมันจนใจผู้ที่แบ่งพี่น้องโอ้ย
ยกยกแก้วให้เพิ่นนะท่าน เอายกแก้วไว้ทั้งเชิงดีกว่าเนาะเอ
ครับ
อ่า
อ
เอาซะเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอา นั่งกินน้ำลายกับตับเพิ่นมึงน่ะ
ยังหลงเหลืออยู่พี่น้องโอ้ย
เอา ตับ
โอ้ แดงเนี้ยจังหน่อย
โอ้
เอ
อ
อื
ม
โลหนึ่งกับบ่พอ มื้อนั้นรถหนึ่งมากกับบ่ทัน
ครับ โอ้
เฮาบ่ยากดอก
แซ่บ
นะ
เอากระสันของเพิ่นมักเนาะครับเนาะ
ของเพิ่นมาไก่เพิ่น
ตอนมักไอ้เพิ่น นี่เอาแบบนี้เลยพี่น้องเนาะ
ขอหลายๆพี่น้อง
ก็ขอบคุณเคียงเนื้อจากอบตชูนะครับเด้อบ้านทับใหญ่เด้อผู้ใดอยากได้เนื้อ ก็ทักเข้าไปหาเพิ่นได้ครับ เคียงเนื้ออบตชูทับใหญ่นะครับ
คันเนี้ยเบิดก็สิบ่ได้คันเนี้ยยั่งก็สิได้อยู่พี่น้อง
โอ้เว้าบ่คือเนาะ
เออ
โอ้ ใครดอกเพิ่นเจ้าเจ้าถิ่น
ถ้าเขาไปหาคันเนี้ยยั่งก็ได้
เออ
เนี่ยบ่ยั่งก็บ่ได้
อยากบอกหยังก็
เฮ้ยตับไหมครับ
อืมเผลอบ่ได้
โอ้
บ่เป็นหยังผมว่านี่ก็ได้เอ้า
อืม
เดี๋ยวสิจัดให้เพิ่นอีกจักสองโลอยู่ดอก
ครับ
ผักสิบ่ไปซื้อมันน่ะสินั่งเฝ้าตับเลย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเสือก่อน
อืมอืมอืม เขา
ถือไว้ยังติบเขา
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย ของเทียเลยมั้ยเนี่ย ระวังมีดบาดมือนะครับเด้อ บาดมือเจ้าของนี่ละ เอา มีดคือเข่าดีพี่มาเนี่ย
นี่บ่ยานเมียล่ะ
โอ้มาได้ครับพี่น้องนะครับแซ่บๆเหมือนกันนะครับพี่น้องเด้อวันนี้ขออนุญาต เอฟ ซี พี เอฟ แซ่บนะครับนะครับวันนี้มากินข้าวทางรัตนบุรี โอ้ยตับกับบ่มีเนาะ
เนี่ยบ้านหนองเราตื่นน่ะ
เอา
มาบ้านหนองเข้ามาหลัง
มาเด้อมาน้องเด้อ
นะ
โอ้
ได้ยังกินครับนี่
อืมอืม
ดักแบกขามา
อืม
มาบ้านหนอง
อืม
นะ
สวัสดีครับ
บ้านหนองแสบนัวนะครับเนี่ย
อืม
เอา
โอ้คือเป็นแต่แซ่บเลยพี่
โจ๊กเข่ากันเขา
อืมแซ่บแซ่บแซ่บครับอืม
ผมขอจะค้ำเลยนะเด้อ
มาบ้านหนอง
เฮ้ยพอป่ะครับ
หลายๆคำกันได้
หลายๆคำก็ได้
<laughs> บ้านหนองแสบนัวเด้อพี่น้องเด้อ
อืมโอ้ย
อ่า
โอ้ย บ่ได้เลยเสือนี่
กัดไข่คนขันหลังน้ำเนี้ยนั่น
อืม
จะค้ำเลยครับจะค้ำเลย
เนี่ย
อืม
อ่าเจียว
อืม
แต่เจ้าอย่าจมหาตับได้บ่พอน่ะ
อืม
คุณ
อืม
โอ้ ไม่ไม่ไม่เออนึกว่า
อืม
เอาโลดเอาโลด
นึกว่าแต่เดี๋ยวเสือ
พลิกไปให้พลิกไปให้พลิกไปให้
เออ
อืม
อืม
หยาบเสือพี่ใหญ่กัน
พาดพี่น้อง
หยิบมาทางนี้เด้อเบาหนองเด้อ
พาด
ครับ
อือหือ โอ้เสียบ อืม อืม อืม
โอ้
อืม
คอยว่ามันผู้ใดเสียงตับย้อนไว้คอยสงสัยอยู่เลย
อืม ปลายตับเขาหันเสียบเลยครับท่าน
อืม
มาสิมาช่วยไหม
จริงๆตับได้หลายอยู่ แต่ก็มีกินไปแล้วเนาะ ส่วนหนึ่ง
อืม
เนี่ยแถวนี้เนี่ยสมๆพอดีเลยพี่น้อง
ครับ
มันเขาเอิ้นเนี่ยหยังไง
เนื้อสะโพกบ่ครับเออบ่เนื้อยังก่อน
ขาหลัง
เนื้อขาหลัง
เนี่ยข้างหลัง
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
มันออกกินมันออก รสชาติสมพี่น้อง
จักแม่นบ่แม่น
แม่น
ไม่มันตัวกินบ่พี่
อืม
ผมว่า
ตัวกินแล้วเนี่ย
บ่มีอะไรด้วยเนี่ย
โอ้ ยำเด้อพี่น้องแห่งว่าจักยำบ่ยำคืนไว้ครับ
อืม
มันสิออกสมๆแซ่บๆโอ้ พี่น้อง
โอ้ซอยบ่ทันเลยเนี่ย
อืม
อืม
กินบ่ค่อยได้หลายตับบ่มี
งานบ่ครับ
ขนาดบ่ค่อยได้หลายปากบ่ว่าง
อืม โอ้ตอนนี้จะเปลี่ยนคุณเปลี่ยนได้พี่น้องเด้อ นะครับมันจะค่อยได้รสชาติของเนื้อเนาะพี่เนาะ เอ้า
ขอบใจพี่ใหญ่ล่ะ
โอ้
ครับ
บางเทื่อนางเมืองซอยเนี่ยยำได้สิซอยแล้ว
เมียนบ่ครับบุญตวน
พี่น้อง
โอ้
เอาเอาน้ำ เขาว่ากินแบบยุงยังยุงยังเลยมันยังแสบตัว
อืม นั่นค่อยเสียบเนาะครับญาติ
เนี่ยมันจะออกสมๆ
งานครับ
ญาติญาติกันเนาะ
แต่พี่ใหญ่ที่ได้ตีมือไว้เนี่ยจุ่มโดน
อืม อืม
อืม
ข้างวันพี่กันยังไง
กินปลา
อืม
แตงก่อนมาให้พี่นะแตง
เฮ้ย เสียนะตับ ตับมีหน่อยนะครับ
อืม ตับ กินไปรอบนึงเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่ไหวเพิ่นก็ ดับก่อนเอาเสื่องไว้เนี่ย
หาเสียงไป
ที่เพิ่นบ่เห็นอีหลีเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าตับยัง
อืม
จ่าชาติมันยกเนื้อเสือออกนี่เพิ่นเพิ่งฮู้ได้ว่ามีตับ ผมก็จ่าชาติฮู้อยู่เพิ่นบ่ฮู้ เห็นว่าเพิ่นสวนใส่เพิ่นดีใจเลย ตามเล็กน้อยได้ของเด่น
เทือกมาสิบ่ไทยเนาะพี่
แม่นครับ
ว่าจับสำเร็จ
ว่าจะเอาไว้เสื่องไปกินเองพร้อมล่ะเห็นพี่ใหญ่เรา กินหลายก็เลยบ่อยากให้เรา
โอ้แต่เพิ่นมักอยู่เดียวพี่ไอ้ครับเดี๋ยวอันขออนุญาตสอบถามนะ พี่น้องว่า ตับนี่มักมักแห้งเนาะ
มังแห้งครับ
อืม
ตับกับเมียมันหยัง
อืม
ยิง
แล้วก็เมีย
เออ
มังน้องเมีย
โอ้
เออ
ขากมามักหยังผมผมเป็นผู้ชายเด้
เออ
อ่าน้องเมียผู้หญิงเนาะ
โอ้
อ่า ก็ยังว่ากินหยังก็แซ่บกับบ่ทอน้องเมียเขาว่า
อืม
อืม
กลับบ้านได้บนหูขาดเด้อ
โอ้ผมสวดดีกว่านะเกี่ยวไหม รวมไม่ว่ากันนะ
โบราณเพิ่นว่า
หนูเสือกนี่นะจ้าครับ
โอ้
หนูเสือก มื้อนี้จ่าชาติเป็น เป็นแขกกับเจ๊งเลยพี่น้อง
แขกไม่หมด
อย่า จังหวะที่เพิ่นได้อยู่นั่นเนี่ยยืนมือซอยยากรบกวนแขกกัน
อืม โอ้เสือ
โอ้
อืมเดี๋ยวถ้ามันที่ปาดถึกกันพกบีเออพกเบีย
เออพี่ไอ้หันสามสิบกี่มันนะ หันนะ สามสิบกี่กับมีนะครับ
โอ้สามสิบกีบก็มีตัว
อืม
สามสิบกีบต้องหั่นแนวนี้
อืม
มันต้องพลอย
นั่นแหละ
คันหั่นระยะมันบ่พลอย
โอ้
โอ้
เขาทา
มีดมันก็เบิดคมแน่ละเนาะ
เมียนมาครับ พี่น้องคอมเมนต์มาอยู่ ว่ามีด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 คมๆมีอยู่สองช่องด้วยเนาะ
เออ
ช่อง อี เอฟ ซี กับช่องจ่าชาติคมครับ
นั่งในสั้นหัวอยู่กัน <laughs> มีทหาร พี่ใหญ่พนันมีทหาร
อืม
อ่า
มีทหารก็ยังพี่ใหญ่
มีทหารมันบ่เข้าก็เลยใส่แห้งใส่แห้งเอา
เออออกแข้งหลายมันบ่
ต้องออกแห้ง
เออต้องใส่แห้ง
อืม เบิ่งยาวๆหน่อยได้อพี่น้องเด้อคลิปนี้อย่าเฝ้าได้อพี่น้อง เรียกเฝ้าพลาดได้เนี่ยโอ้ยมัน
มึงจะซ้อยกับเมื่อเวลาละที
ครับ <laughs> ผู้ใดอยากน้ำลายแตกก็เบิ่งโดนๆพี่น้องเนี่ย
เอาเอาเข่าบ่
อืม
เอาเลยลุยเจ้าผมอยากกินเนื้อเสืออยู่นี่
อืมนี่พี่
สามสิบกีบนี่เด้
เนื้อเสือ
เออเนื้อเสือก่อนนี่มักคักเลยเนื้อเสือเนี่ย
นักของเสียตัวนี้
อืมเนื้อเสือเนื้อเสือ
อย่ายืมมาไก่นะครับเด้อ
ขาวดีเนาะ
อืม
นี่เสียนี่
อืมรับมาทางไหนเนาะ อืม
อืม
เฮึบเฮึบเฮึบ
โอ้บดแห่ปะ
น้อยหัวรถเฮีย
อืม
ขายเขา
โอ้เนื้อเสือ ยำขาดว่าเตะเขาโก้รถเนี่ย
หัวมันนะ เนื้อเสือ
อืม
บ่ยิบเองแล้วมาป้าน้อง
ผมถือว่าเนี่ยเสียเนาะ
เป็นเมืองช่องบ้านหนองแสบนวลได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวจัดไปรอบนึงล่ะ
อืม
เบิ่งกันนะเนี่ยเสียนี่ มันยังคือเสียแท้
อืม
กินสามสิบขีดดีกว่ามันอยู่ทางในกว่า
อืม
มือหลังจิจัดตับแบบมโหฬารเลย
ร่างการเลยพี่เนาะ
สื่อหลายๆเขียงมารวมกัน เขียงหาขีดเขียงโลเขียงสองโลแต่เขาบ่ได้หลาย เอามารวมกันจะสามโลกินมันบ่
จะไปกันนี่หลายละเขาสิด่าแม่ว่ามันจะเอาไปใช้แตกแดกยัง
บ่จงให้ผู้อื่นนะดิ
น่ะ
เออจงบ่จงให้คู่อื่นขายกูขาย
อืม
อืม
กูอื่นแน่เพิ่นสิว่าว่าอยู่บ่
เออ
บ่แม่นเอาหลายๆเขียงมารวม เห็นว่ามักตับนั่นดอก
โอ้
แต่ซ้ำนี่เขายังจมมาอยู่ว่าไปซื้อใสคือซื้อได้ตับเป็นกิโล
อืม
อืม
หายากอยู่ได้พี่น้อง น้อยนักน้อยหนาไปที่หาเอาให้ ตับ งัวตัวนึงมีตับเดียวพี่น้องมันมีพอสองตับ
อืม นี่ไม่นั่งครับเนี่ย
สามสิบกีบ
อืม
อืม
เนี่ยม่วนครับ
เจ้า อืม โอ้เป็นไงพี่
เสียงหมอลำก็ดี
ยังมาเล่ากับมวลเนาะ
อืม
เขามีงานบ่ครับเนี่ย
รถ รถแห่ แห่หนักมั้ง
งานบุญบวช
อืม
วงว่าสีเหลืองสีแดงเนาะ
อืม
พี่น้องก็ กดแชร์กดอุดหนุนเนี่ยนะ
อืม ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ
มีหอดเสียงเพลงหมู่ว่าที่เป็นแบบไหน
อืม เป็นไงครับพี่อิ่มไป
เดี๋ยวเอาคนละคำก่อน
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องคำว่าเสียงเพลงเนี่ย
สามสิบกีบ พี่น้อง
มึงว่าจะเป็นแบบแบบไหนเนาะ
ครับ
อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปในในช่องของผมเลยว่า
คนเห็ด อืม
บางทีมันเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ไหมครับ
อืม
แต่ตัวนี้เพิ่นมีรถแฮนมีเสียงเพลงเนี่ยค่ะ บัวามันจะไปติดด่านไหน
อืม
นะครับก็เอาอีกแค่คำหนึ่งเราก็ที่ได้ลาจากพี่น้องไป เดี๋ยวก็ที่นั่งกินกันเบาน่วหัวมวนกัน เพราะว่าคันนั่งกินซื้อบริษัทคลิปเนี่ยมันก็เสียงเพลงมันก็บ่เป็นหยัง
ครับ
นายผมคำหนึ่งก่อน
อืม
โอ้
อืม
มันบ่แม่นตับดอก
แล้วบ่แม่นตับโอ้ใครเอาเอารถนั่นน่ะ
เอา เสือกันเลยพี่น้องก็เสืองามเนี่ย
อืม
อืม อืม โอ้ โอ้
แซ่บเนาะ แซ่บ
เนี่ยแพงพี่
ตับเบิด
เพื่อมันเหลือ
บ่เหลือดอกตับบ่เหลือดอกขันมี
อืม ยังเราเช็คมาแล้ว
ขันมี เป็นเทหน้าก็หายแล้ว
ครับ
น้ำล้นแล้ว
ว่าจะเสื้อไผ่เป็นอีกรอบหนึ่ง
โอ้ อยู่จริงๆได้ป่ะครับเนี่ย
โอ้ย ตับเบิดจนแล้ว
ติ่งติงติงมาป่ะเนี่ย
ของแซ่บ
โดนอยู่
โดนป่ะครับ
รสแต่มัน
ครับ ยำ
เดี๋ยวเตะกับกูทำไม โอ้ยเนาะโอ้ย
อ๋อครับเขาเอาความมันความแสบมานำ
เออ
เอา ครับ
ผู้ผู้หนึ่งก็นั่งถ่ายอยู่เว้ย
มื้อนี้นะครับจ่าชาติเพิ่นมาเยี่ยมมายามครับบ่าวโหน่งนั่นนะครับแต่บ่าวโหน่งที่เพิ่นจัดไปรอบหนึ่งครับช่องบ่าวโหน่งแล้วนะครับ
พ่อคุณ บ่หนงละมาผม
ครับ
เจ๊เอ๋
<laughs> ครับแบบ กะมื้อนี้จัดเป็นจุเนาะ
ครับ
ครับตอนรับบ่าวโหน่งครับจ่าชาติอย่างที่บ่าวโหน่งเพิ่นมาหยิบคำหนึ่งสองคำนี่คือจะจัดไปรอบหนึ่งแล้วน้องบ่าวโหน่งเนาะ
ครับ
ครับก็ ฝากช่องของจ่าชาติกับบ่าวโหน่งนะครับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา
ครับ
บ่าวโหน่งแสบนัวนะครับก็ฝาก อ่าพี่น้องที่ ฮักพี่อ้ายหรือฮักผม นะครับที่พ่อท่านได้หูจักจ่าชาติหรือว่าหูจักบ่าวหนงหรือที่หูจักแล้วที่เขาไปรับชมแต่ว่าท่านได้ติดตาม
บนติดตาม
นะครับก็ก็ฝากไปกดติดตามเพื่อ มันเป็นกำลังใจเนาะ
ครับ
กดติดตามมันกันมียอดติดตามเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็คือเป็นโปรไฟล์ช่องที่ หลายๆอย่างมันก็ที่เฮาก็ได้กำลังใจว่าคนติดตามเพิ่มขึ้นหลายอย่างนี้นะครับก็ฝากซอยๆผลักดันกันในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
ครับ ครับชอบคลิปนี้ถ้าพี่น้องชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่ว่าสิเป็นช่องเอียบแซบ หรือช่องเอียบแซบแฟมิลี่ช่องผมอีกช่องหนึง นะครับแล้วก็ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา
ครับ
แล้วก็ช่องบ่าวหนุ่งแซบนัวนะครับก็ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เฮาจะสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาได้ม่วนซื่นกับพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับเอา สันคลิปนี้ไว้ทำนี่เนาะ
อ่า
เยี่ยมเลยครับ
คลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี้นะพี่น้อง
คลิปหน้าพบกันใหม่
คลิปหน้าพอกันไหม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ่าชาติทุ่งกุลาเลยเด้อพี่น้อง
โอ้สาธุขอบคุณหลายครับ
อ่าคลิปนี้
เบาลงน้ำเบาลงน้ำ
กับบ้าวนวงพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้ขอสวัสัดีครับ
บ